ถ่ายแบบชุดไทยปังๆ ที่บ้านครูไก่สตูดิโอกันค่ะ วันนี้จะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ เริ่มจากหยิบมือถือขึ้นมาแล้ว search คำว่าโรงเรียน Baankrukai Sornsin ค่ะ พิกัดของเราอยู่แถวสันทรายแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อมาถึงก็จะเจอกับสตูดิโอบ้านทรงไทยล้านนา สวยๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ พาเรามาที่ห้องชุดไทยค่ะ เพื่อทำการแต่งหน้าทำผมแต่งตัว เตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายแบบค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการหน้าแบบไหนทรงผมอย่างไรนะคะ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมไปถ่ายรูปที่สตูดิโอกันแล้วค่ะ ตามมากันได้เลยนะคะ จุดเด่นของบ้านครูไก่สตูดิโอของเรานะคะ นอกจากจะเป็นบ้านทรงไทยล้านนาทั้งหลังแล้ว ที่นี่ยังจัดมุมถ่ายรูปตามกิจกรรมวิถีไทย ให้คุณลูกค้าได้สัมผัสความเป็นไทยกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำโคมล้านนานะคะ หรือว่าการร้อยมาลัยสวยๆแบบนี้ค่ะ นอกจากจะได้เรียนรู้การโพสท่าแล้วนะคะ ยังได้ฝึกร้อยมาลัยจริงๆด้วยค่ะ พอเข้ามาอีกนิดนะคะ ก็จะเจอมุมห้องต่างๆค่ะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะก็จะจัดมุมกิจกรรมไม่เหมือนกันเลยค่ะ อย่างห้องนี้ก็จะมีกิจกรรมเล่นดนตรีไทยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการโพสท่านะคะ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ค่ะ พอเดินเข้ามาอีกห้องนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเพ้นร่มค่ะ โพสต์อย่างไร เพ้นอย่างไรให้สวยต้องมาที่สตูดิโอของเราเลยนะคะ แทนแทนแทนมาแล้วจ้ากับนางเอกของเรา นั่นก็คือเซตขนมไทย พร้อมด้วยน้ำสมุนไพรไทย หวานๆเย็นๆสดชื่นรับหน้าร้อนแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นบริการสุดพิเศษนะคะ เอาไว้มอบให้กับลูกค้าที่มาถ่ายแบบสตูดิโอของเราค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของเรานะคะก็คืออาลัวรูปน้องช้างค่ะ น่ารักน่าเอ็นดู แถมยังอร่อยมากๆ ที่สำคัญหาทานได้ยากสุดๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีขนมลูกชุบนะคะ ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนนะคะ และน้ำกระเจี๊ยบพร้อมด้วยอัญชันมะนาวเย็นๆนะคะ ไว้บริการคุณลูกค้าค่ะ และหลังจากถ่ายกันทุกช็อตทุกมุมแล้วนะคะ เราก็จะให้คุณลูกค้าของเรานะคะ ได้พักผ่อนกับขนมไทยหวานๆ จิบน้ำสมุนไพรไทยเย็นๆนะคะ ให้สดชื่น มีแรงอีกสักนิด พร้อมลุยต่อในมุม outdoor นะคะ ไปดูกันว่ามุม outdoor ของสตูดิโอของเราจะสวยงามขนาดไหนค่ะ มาเริ่มจากการจัดดอกไม้สวยๆที่ชานระเบียงบ้านนะคะ แล้วเดินลงไปรับแสงธรรมชาติที่สวนดอกไม้ค่ะ ที่นี่นะคะเราเนรมิตสวนดอกบัวขึ้นมาเองเลยค่ะ เพื่อที่ลูกค้าของเรานะคะ จะได้ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆแล้วมีบ้านทรงไทยเป็นฉากหลังค่ะ และนี่คือผลงานการถ่ายภาพจากทีมงานบ้านครูไก่สตูดิโอของเราค่ะ สวยสดงดงามมากๆ แถมแต่ละภาพนะคะ ก็ยังดูมีชีวิตชีวา แฝงไปด้วยเรื่องเล่าและสตอรี่มากมายเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะมาสัมผัสกับประสบการณ์ถ่ายแบบชุดไทยรูปแบบใหม่ๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ไลน์ แอดบ้านครูไก่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ